สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวย่าอีกแล้ว วันนี้สาวย่าจะพามากิน อะไรอ่ะ ตั้งชื่อให้หน่อยสิได้ปะ ตั้งชื่อให้หน่อยได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวจะบอก ก่อนจะไปแซ่บๆด้วยกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน การ์ดอย่าตกนะคะ ดูแลตัวเอง take care ตัวเองค่ะ มันคืออะไรอะคะ เรียกว่าหมูห่มผ้าเปล่า มาค่ะ มาแซ่บๆกับสาวย่ามาค่ะ ร้อน ก็มันร้อนเลยเนาะ เพิ่งทำเสร็จ ขั้นตอนการทำนะ สาวย่าก็อยากทำให้ดูอยู่ แต่สาวย่าก็จับกล้องก็ลำบาก หันหน้าหันหลังก็บ่เป็น ฟ้ามืดอยู่แล้วค่ะ มันเป็นอย่างนี้ค่ะ สาวย่าเอาผักกาดขาว บางคนเขาก็จะไปลวกนะคะ แต่สาวย่านึ่ง นึ่งให้พอเขาแบบสามารถพับได้นะคะ พับพอนึ่งพอเสร็จแล้วก็มันน็อกน้ำเย็น พอน็อกน้ำเย็นเสร็จปุ๊บ สาวย่าก็ตีไข่แล้วก็หั่นเนื้อหมู เอาเนื้อหมูใส่ลงไปในไข่เลยหมูเราอยากได้ชิ้นแค่ไหนบางแค่ไหนหนาแค่ไหนเราก็ใส่แล้วก็มีเห็ดเข็มทองด้วยนะพอเห็ดเข็มทองเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็ไอ้นั่นเราก็พับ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 เข้าไปไข่จะใส่แบบรสดีหรืออะไรหน่อยก็ได้นะคะพอพับพอได้ที่พอได้อะไร เป็นชิ้นเป็นอะไรแล้วก็นึ่งค่ะทีนี้ <laughs> กินกับน้ำจิ้มเปรี้ยวค่ะ เอามาฮะ น้ำจิ้มสุกี้ค่ะ อร่อยจริงใช้ได้ใช้ได้ เมื่อก่อนสาวย่าเคยทำกิน เมื่อก่อนใส่ เราจะใส่กุ้งก็ได้นะคะ หรือจะเป็นหมูสับก็ได้นะคะ เมื่อก่อนสาวย่าก็ทำกิน แต่ไม่รู้ว่าจะต้องเรียกเมนูอะไร สำหรับสาวย่า สาวย่าจะเรียกว่า หมูห่มผ้า เดี๋ยวนะคะ มีคนมาเคาะประตูค่ะ แป๊บนึงนะคะ สาวย่าเขาเรียกว่าหมูห่มผ้าแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าจะต้องเรียกอะไรอ่ะ กินกับน้ำจิ้ม อันนี้โอเคแล้วค่ะ อร่อย อร่อยจริงด้วย โหควันติดตัวเลย สาวย่าไม่สต็อปนะคะ ขออนุญาตไปเอาพริก เพราะ แบบไม่มีตัดต่อเลยนะ เอสบุเพ่นเนาะ ปกติน้ำจิ้มอันนี้สาวย่าจะหั่นพริกลงไปพริกแล้วก็กระเทียม เหมือนน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ ฝนเพิ่งจะหยุดตกนะคะ แต่พูดตรง ร้อนค่ะ เขาเรียกว่า มันอ้าวบ่ มันร้อนอบอ้าวบ่ ไข่ที่เหลือสาวย่าโรยลงไป เรียกอะไรคะหมูห่มผ้าตอนนี้น่าจะประมาณเกือบจะ6 โมงแล้วจ้ะ ไข่ สาวย่าใส่รสดีไปหน่อยนะในไข่ ทำให้กลมกล่อมเชียวอะ ตอนนี้คำมันใหญ่มันร้อน คือข้างนอกมันดูโอเคแล้วค่ะ แต่ข้างในมันร้อนมาก อย่าถามสาวย่าว่าเผ็ดไหมเผ็ดค่ะ ไม่ใช่ไม่เผ็ดนะคะเผ็ดแต่สาวย่าชอบ แต่ก็เคยเล่าให้ฟังแล้วมีประสบการณ์ในการกินเผ็ดอะ แสบท้องอะโอ้โห ตั้งชื่ออะไรนะหมูห่มผ้าเหรอ หมูไม่ใช่หมูธรรมดานะคะ หมูสามชั้นด้วย สาวย่าเหงื่อออกทั้งพัดลมทั้งแอร์อ่ะ ไม่ได้ช่วยอะไรเราได้เลยใช่ไหม กินพริกขึ้นจมูก กินกระเทียมก็ <laughs> กัดตรงนี้ หมายถึงไม่เผ็ดนะคะมัน ไม่เผ็ดกระเทียมมันร้อนเนาะมันเผ็ดร้อนๆไง เมนูนี้ชอบไหม ส่วนเตาย่างก็โอเคค่ะ แต่ให้นั่นก็ไม่ค่ะเพราะว่า มันต้องกินพริกตามมันต้องแบบ ชอบกินแบบ อีสานอยู่ แต่ถือว่าสาวย่าทำก็ใช้ได้ค่ะ กระเทียม หายเล็กๆหน่อยพริกขี้หนูสวน โอ้ย ครับ คลิปนี้สาวย่าขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ดูแลสุขภาพนะทุกคนสาวย่าเป็นกำลังใจให้ ดูแล take care ตัวเอง ฝนยังไม่หยุดตกค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ ใครผ่านเข้ามาดูก็ขอบคุณนะคะ